สวัสดีครับ พบกันในช่วงเช้าของอีกวันนะครับ หลังจากที่เมื่อวานพาท่านผู้ชมมาดูเห็ดละโงก ที่เริ่มบานครับ วันนี้นะครับ บานเต็มที่แล้วครับนี่ ดูครับเนี่ยที่เมื่อวานผมถ่ายคลิปนะครับ เทียบกับฝ่ามือผมให้ท่านผู้ชมดู วันนี้บานยิ่งกว่าเดิม เพราะว่าผมเพิ่งออกจากสวนยางมาก็จะเก็บนะครับ ตามที่ มีเพื่อนบ้านที่เขา สั่งจองไว้ เพราะว่าเขาจะนำไปทำเชื้อเห็ดนะครับ เห็นไหมครับ ดอกสวยๆใหญ่ๆเลยครับเด็ก สวยงามเลย ไม่มีร่องรอยของแมลงแทะเลยนะครับ ขึ้นอยู่บนคันนา นะครับ ผมก็จะเก็บชุดนี้นะครับ แล้วก็เมื่อกี้ก็เห็นอีกชุดหนึ่งที่กำลัง ทยอย ออกจากดินนะครับ นี่ครับ กำลังเป็นไข่ โผล่ออกมาจากดินเลยครับ ดินแตกระแหง ก็เมื่อเช้าแม่บ้านก็ตักน้ำมาลดครับ คือเดี๋ยวนี้ผมคิดว่าจะต้องใช้น้ำช่วยนะครับ เพื่อ ให้ดินเกิดความชุ่มชื้นนะครับ เห็ดเขาจะออกดีครับ เพราะว่าถ้ารอให้ฝนตกมันก็อาจจะ ต้องรอนะครับ กว่าฝนจะตกบางที2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ฝนตกมาหนหนึ่งครับ เห็ดก็ชะงักนะครับ การออกมา แต่นี้ก็จะใช้การ เอาน้ำมาลดช่วยนะครับ เดี๋ยวเก็บ ก่อนนะครับ ใส่คุ ถังนะครับ ดอกสวยๆเลยครับ ใช้มือครั้งเดียวนะครับ อีกคนนึงก็ถือโทรศัพท์อยู่ นะครับ โอ้ นี่ครับ ดอกใหญ่มากเลยครับเด็ ดูครับเนี่ยสปอร์ของเห็ดนะครับ ก็จะอยู่บริเวณใต้กลีบดอกของเขาอยู่นะครับ บางทีถ้าเราปล่อยให้เขาบานหรือแก่เกินไปสปอร์ ก็อาจจะร่วงหล่นลงในดินครับ คือสปอร์มันก็จะเหลือลดจำนวนน้อยนะครับ ขณะนี้ก็กำลังดี นะครับ ต้องวางหงายนะครับ ถ้าวาง แนวตั้งอาจจะใส่ได้มาเยอะมันอาจจะหักนะครับ อาจจะแลดูไม่สวยนะครับ ตรงนี้ขึ้น 3 4 5 6 ดอกครับ เป็นจุ่มเดียวกันเลยนะครับนี่ สวยๆนะครับ เห็ดละโงกเหลืองนะครับ บานแล้ว ก็หลังจากที่ฝนตกมาเมื่อประมาณสัก 4-5 วันก่อน แล้วก็ฝนทิ้งช่วง ก็จะสังเกตได้ว่า ถ้าฝนทิ้งช่วงปุ๊บ อากาศร้อนอบอ้าวนะครับ ท้องฟ้าเมฆลายๆนะครับ เป็นการคาดการณ์ของคนเฒ่าคนแก่โบราณที่ว่าให้สังเกตดูลักษณะของก้อนเมฆครับ เมฆลายๆนะครับ คือเห็ดก็จะออก ก็ผมก็เคยสังเกตดูก็เป็นจริงอย่างที่คนโบราณคนเฒ่าคนแก่ได้บอกไว้จริงๆนะครับ มัน <laughs> คุมันเล็กนะครับ นะครับ สวยๆเลย ตรงนี้ก็มี 3 4 5 6 7 เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ ไปดู พาท่านผู้ชมไปดูอีกฝั่งหนึ่ง เมื่อกี้ก็เพิ่งรดน้ำนะครับ เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับบริเวณนี้แหละครับ บนคันนาเลย เนี่ยครับ เนี่ยก็จะอยู่ใกล้ปั๊มน้ำตรงนี้ ตรงนี้ก็ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13 ดอกนะครับ ตรงนี้นะครับ สวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บเห็ดระโงกไปส่งลูกค้าก่อนนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ